ในปี 2569 ที่จะถึงนี้ โชคชะตาได้จัดวางดวงดาวในตำแหน่งที่เรียกว่าเป็นการอุปถัมภ์จากฟ้า ที่จะนำพาความหวัง 5 ประการมาสู่พ่อแม่พี่น้องชาวกันอย่างไม่น่าเชื่อ จะมีเรื่องราวใดบ้าง ไปร่วมค้นหาการตีความจากดวงดาว ตามหลักการความเชื่อโหราศาสตร์ไทย และหากสนใจเรื่องหลักความเชื่อที่เป็นเรื่องส่วนบุคคล ในเชิงการตีความดวงดาวหลักการโหราศาสตร์ ในบริบทผู้ใหญ่ผู้สูงวัย ฝากกดติดตามช่องเพื่อนคุณ59สำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวกัน เป็นผู้ที่ผ่านประสบการณ์ชีวิตมาอย่างโชคโชน โดยเฉพาะในวัยบั้นปลาย ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ชีวิตได้กำลังเข้าสู่ความสงบและปัญญาอย่างแท้จริง ในปี 2569 นี้ เป็นช่วงเวลาที่ท่านจะเก็บเกี่ยวผลบุญจากการเพาะปลูกมาตลอดชีวิต และดวงดาวจะสนับสนุนให้ท่านใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างมีความหวังที่สมดุลทั้งในทางโลกและทางธรรม ขอเชิญทุกท่านพิจารณา 5 ความหวังที่กำลังจะเกิดขึ้นในปี 2569 สำหรับในข้อแรก ท่านมีความหวังที่จะได้บ้านอันเป็นสุภมงคล ถือเป็นความสุขทางใจในที่พำนัก เป็นที่อยู่ของบัณฑิต คือที่อยู่ที่มีความสงบทางใจ แม้เป็นเรือนเล็กๆ ก็เป็นวิมานได้ด้วยปัญญา ความหวังข้อนี้มาจากการที่ดาวพฤหัสซึ่งเป็นเจ้าเรือนพันธุ ได้โคจรเข้าสู่ภพเรือนสุภะ นี่คือการประกาศว่าฐานรากและบ้านช่องของท่าน จะได้รับการยกฐานะให้เป็นสถานที่แห่งความมงคลและโชคลาภ เปลี่ยนจากภาระเป็นพลังบุญสำหรับผู้สูงวัยหรือวัยบั้นปลาย บ้านอาจเป็นเพียงสถานที่พัก แต่ด้วยอิทธิพลนี้ บ้านจะกลายเป็นแหล่งรวมปัญญา ไม่จำเป็นต้องมีบ้านใหญ่โต แต่หมายถึงบรรยากาศของบ้านจะเปลี่ยนไป จะมีความสงบเกิดความร่มเย็น หรือมีแรงดึงดูดให้ลูกหลานและกัลยาณมิตรที่ดีอยากเข้ามาเยี่ยมเยียน เป็นการจัดการมรดกที่นำมาซึ่งความสบายใจ สำหรับบางท่านอาจหมายถึงโอกาสในการจัดการเรื่องที่ดินหรือบ้านอย่างเป็นธรรมการตัดสินใจอย่างชาญฉลาดเกี่ยวกับมรดกจะนำพาความโล่งใจและโชคลาภที่มาอย่างต่อเนื่อง บ้านเล็กๆที่อบอวลด้วยธรรมะ หากคุณอาศัยอยู่ในห้องเช่าหรือบ้านเล็กๆ อิทธิพลนี้ก็จะส่งผลให้ท่านค้นพบธรรมะหรือความรู้ใหม่ๆที่ทำให้ใจเป็นสุข ภายในพื้นที่ที่จำกัดนั้น ท่านจะมีความสุขกับการปฏิบัติธรรม อ่านหนังสือ นั่งสมาธิในมุมเล็กๆ ความสุขที่แท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับขนาดของบ้านแต่เป็นความสุภะคือความมงคลที่เกิดขึ้นภายในจิตใจ ชาวกันในวัยนี้จะเห็นคุณค่าของรากฐานชีวิตที่ท่านได้สร้างมา ท่านมีความภูมิใจในความเรียบง่ายและมั่นคงของครอบครัวหรือที่อยู่อาศัย และความภาคภูมิใจนี้จะกลายเป็นพลังงานที่ดี ดึงดูดแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาสู่ชีวิต หลักธรรมที่เกี่ยวข้องคืออปริหานิยธรรม 7 ธรรมะที่ไม่เป็นเหตุแห่งความเสื่อม โดยเฉพาะข้อการประชุมอย่างเนืองนิดในบริบทครอบครัว มีการยกย่องผู้หลักผู้ใหญ่ การที่บ้านกลายเป็นที่รวมของความดีงาม สอนว่าความสุขที่แท้จริงคือการมีสติอยู่กับปัจจุบัน และทำให้ที่ที่เราอยู่เป็นที่ที่สงบที่สุด สำหรับความหวังในข้อที่2 ได้คู่ชีวิตหรือกัลยาณมิตรผู้เป็นดุจครูบาอาจารย์ ผู้มีปัญญาย่อมเห็นคู่ครองและมิตรที่ดีเป็นผู้ชี้ทางสว่างในชีวิต ความหวังข้อนี้มาจากการที่ดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนปัตตนิด้วย ได้โคจรเข้าสู่ภพเรือนสุภะซึ่งเป็นการจัดวางที่ยอดเยี่ยมสำหรับความสัมพันธ์ในบั้นปลาย หากท่านมีคู่ครองคู่ชีวิตจะกลายเป็นครูหรือผู้สนับสนุนในการแสวงหาความรู้ เป็นผู้ร่วมเดินทางแสวงบุญ หรือการทำสิ่งที่เป็นเป้าหมายสูงสุดในชีวิต พวกเขาจะไม่ได้พูดถึงแต่เรื่องโลกโลกหรือเรื่องสุขภาพ แต่จะชวนกันทำสิ่งที่มีคุณค่าทางจิตวิญญาณ ความชัดเจนในความสัมพันธ์ที่ล่าช้า ดาวเสาร์เจ้าเรือนปุตตะได้โคจรเข้าสู่ภพปัตตนิด้วย ในบริบทนี้ดาวเสาร์มักทำให้ความสัมพันธ์ที่เคยมีปัญหาแอบแฝง หรือความรับผิดชอบต่อลูกหลาน กลายเป็นเรื่องที่ต้องจัดการอย่างเป็นทางการและชัดเจน กัลยาณมิตรที่ดีจะเข้ามาช่วยให้ท่านสามารถวางแผนบั้นปลาย หรือแบ่งเบาภาระที่ท่านแบกไว้กับความสัมพันธ์ได้อย่างเป็นระบบ การพบปะกัลยาณมิตรเพื่อธรรมะ ท่านจะดึงดูดกัลยาณมิตรที่มีความรู้มีคุณธรรม พบเจอคนมีปัญญาเข้ามาในชีวิต มิตรภาพเหล่านี้ไม่ได้มาเพื่อผลประโยชน์ทางธุรกิจ แต่มาเพื่อชี้แนะหนทางสู่ความสงบ อาจเป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนธรรมะ เพื่อนร่วมทริปแสวงบุญ หรือแม้แต่เพื่อนบ้านที่พาทำสิ่งดีๆ ด้วยปัญญาของดาวพฤหัสท่านจะสามารถมองทะลุเห็นเจตนาดีที่ซ่อนอยู่ในพฤติกรรมที่ขัดใจของคู่ครองหรือกัลยาณมิตร การให้อภัยและการเข้าใจที่ลึกซึ้ง ก็คือโชคลาภทางใจที่ยิ่งใหญ่ หลักธรรมที่เกี่ยวข้องคือธรรมะของคนดี เรียกว่าสัปปุริสธรรม7โดยเฉพาะข้อธรรมัญญุตา การรู้จักเหตุ และอัตถัญญุตา คือรู้จักผล ความสัมพันธ์ที่ดีในปีนี้สอนให้รู้ว่า การมีผู้ชี้ทางที่ดีก็คือการลดเวลาในการเดินหลงทางนั่นเอง สำหรับความหวังข้อที่ 3 ความหวังที่จะเอาชนะปัญหาเก่าด้วยปาฏิหาริย์และพลังที่เหลือเชื่อ อุปสรรคคือครูที่ยิ่งใหญ่ จงใช้ความมุมานะเพื่อเปลี่ยนศัตรูให้เป็นเครื่องมือฝึกจิต ความหวังข้อนี้มาจากดาวราหู ผู้เป็นพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ เป็นเกษตราธิบดี ความหมายก็คือเข้มแข็งและมีอิทธิพลสูง นี่คือพลังที่จะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสอย่างฉับพลัน หากท่านมีโรคประจำตัวหรือปัญหาสุขภาพที่เรื้อรัง ท่านอาจได้พบกับวิธีรักษาที่แปลกใหม่ หรือพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ที่สามารถวินิจฉัยได้อย่างแม่นยำ นำมาซึ่งการหายขาดหรือทุเลา ความมุ่งมั่นที่จะหายทำให้ท่านมีวินัยในการดูแลตัวเองอย่างไม่น่าเชื่อ ปลดเปลื้องหนี้สินหรือภาระที่ค้างคา ปัญหาหนี้สินเก่าๆหรือภาระที่ต้องรับผิดชอบมานาน จะได้รับการแก้ไขอย่างเหนือความคาดหมาย อาจมีแหล่งเงินทุนที่ไม่คาดคิดเข้ามา ได้รับการช่วยเหลือจากลูกหนี้ที่หายไปนาน หรือพบช่องทางในการหารายได้เสริมที่ง่ายดายและรวดเร็ว เปลี่ยนศัตรูให้เป็นมิตรหรือเงียบหายไป ความขัดแย้งกับบุคคลอื่นที่เคยเป็นศัตรูเปิดเผยหรือคู่กรณี จะยุติลงอย่างฉับพลันด้วยวิธีการที่ท่านไม่เคยคิดมาก่อน อาจเป็นการเจรจาแบบไม่เป็นทางการ การให้อภัยอย่างหมดจด หรือการที่พวกเขาหันไปสนใจเรื่องอื่น การปล่อยวางนี้คือชัยชนะอย่างแท้จริง ชาวกันในวัยนี้จะกล้าตัดสินใจทำเรื่องที่เคยคิดว่าเสี่ยงหรือไม่กล้าทำมาก่อน เช่นลองออกกำลังกายแนวใหม่ เริ่มต้นธุรกิจเล็กๆหลังเกษียณ กล้าพูดความจริงใจกับคนที่เคยเกรงใจ พลังของราหูในภพอริจะทำให้ท่านกล้าที่จะเปลี่ยนความกลัวให้เป็นพลัง หลักธรรมที่เกี่ยวข้องคือวิริยะคือความเพียร อธิษฐานบารมี การที่ต้องเผชิญกับปัญหาแล้วชนะ สอนว่าความกลัวคือภาพลวงตา จงใช้สติและปัญญาเป็นอาวุธในการต่อสู้กับอุปสรรค การเห็นแจ้งในทุกปัญหาที่เข้ามาคือบทเรียนที่ทำให้ชีวิตเราแข็งแกร่งและไม่ประมาท สำหรับความหวังที่ 4 การได้วางมือจากภาระบุตรหลานหรือภาระผูกพันทางใจและเริ่มต้นชีวิตใหม่ การให้ที่แท้จริงคือการให้พวกเขาได้เติบโตในแบบของตัวเอง จงทำหน้าที่เป็นเพียงผู้สังเกตการอย่างมีเมตตา ความหวังข้อนี้มาจากการที่ดาวเสาร์ผู้เป็นเจ้าเรือนปุตตะ ได้โคจรเข้าสู่ภพปัตตนิ ก่อเกิดโครงสร้างความรับผิดชอบที่ชัดเจน ดาวเสาร์เป็นดาวแห่งโครงสร้างและวินัย การที่ดาวเสาร์เข้าสู่ภพปัตตนิ หมายถึงภาระความรับผิดชอบต่อลูกหลานหรือบริวาร จะได้รับการจัดสรรอย่างเป็นระบบ ท่านจะได้ข้อตกลงที่ชัดเจนกับลูกหลานเรื่องเงินทอง การดูแลสุขภาพ หรือแม้แต่การอยู่ร่วมกันสำหรับลูกหลานที่อยู่ในวัยสร้างครอบครัว พวกเขาอาจได้พบกับคู่ชีวิตที่มีความรับผิดชอบและมั่นคงทำให้ความรับผิดชอบของท่านต่อพวกเขาเบาบางลงไปมาก ท่านจึงสามารถวางใจและใช้เวลาไปทำในสิ่งที่ตนเองต้องการได้ ภพปุตตะยังหมายถึงงานอดิเรกหรือความสุขสันต์ เมื่อดาวเสาร์นำเรื่องเหล่านี้เข้าสู่ภพปัตตนิ ท่านอาจได้ร่วมมือกับผู้อื่นในการทำสิ่งที่รักอย่างเป็นระบบ เช่นการรวมกลุ่มเย็บปักถักร้อยเพื่อขายเล็กๆน้อยๆ การเปิดสอนวิชาความรู้ หรือการเดินทางท่องเที่ยวแบบมีเพื่อนร่วมทริปที่ลงตัว นี่คือการเปลี่ยนความชอบให้เป็นกิจวัตรที่สร้างความสุขและเกิดรายได้เสริม การวางตัวที่เหมาะสมกับวัย ชาวกันจะเข้าใจว่าหน้าที่การงานของคนวัยเกษียณคือการพักผ่อน ท่านจะกล้าวางมือจากเรื่องของลูกหลานอย่างแท้จริง การมองดูพวกเขาด้วยความเมตตา แต่ไม่ยื่นมือเข้ามายุ่งเกี่ยวจนเกินเหตุ คือการปฏิบัติธรรมที่ถูกต้อง สำหรับในข้อสุดท้าย เป็นความหวังที่จะได้ออกเดินทางสู่เป้าหมายชีวิตสูงสุด ชีวิตบั้นปลายคือการเดินทางกลับสู่บ้านที่แท้จริง จงใช้เวลาที่เหลือเพื่อการสะสมเสบียงบุญให้เต็มเปี่ยม ความหวังข้อนี้มาจากดาวพฤหัสผู้เป็นปัญญาโคจรเข้าสู่ภพเรือนที่ 9 เรียกว่าภพสุภะ นี่คือช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนวิถีชีวิตให้เป็นการแสวงบุญอย่างแท้จริง ความมุ่งมั่นในการเข้าถึงธรรมะ อิทธิพลของดาวพฤหัสในภพสุภะทำให้ท่านมีความกระหายในการเรียนรู้และปฏิบัติธรรมอย่างจริงจัง ท่านอาจตัดสินใจเข้าวัดมากขึ้น ศึกษาคัมภีร์หรือเข้าร่วมกลุ่มสนทนาธรรม ความรู้ที่ได้รับจะช่วยให้ท่านเข้าใจชีวิตและโรคภัยในวัยชราได้อย่างลึกซึ้ง ท่านอาจได้โอกาสหรือมีความพร้อมในการเดินทางไกลเพื่อแสวงบุญ ไม่ว่าจะเป็นไปต่างจังหวัด ไปอินเดีย หรือการจารึกแสวงบุญในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ การเดินทางนี้จะถูกจัดสรรมาอย่างดี โดยมีกัลยาณมิตร คอยดูแลจัดการทุกอย่างให้ราบรื่น ท่านจะถูกยกระดับให้เป็นบุคคลที่มีปัญญาที่ผู้คนให้ความเคารพ ท่านอาจได้ถ่ายทอดประสบการณ์ชีวิต ธรรมะหรือความรู้ต่างๆให้กับคนรุ่นหลังอย่างเป็นทางการ หรือเป็นกันเอง การได้ทำหน้าที่คือความสุขที่ยิ่งใหญ่และเป็นเป้าหมายสูงสุดในวัยเกษียณ ธรรมะที่เกี่ยวข้องคือไตรสิกขา เรียกว่าศีลสมาธิปัญญา การเดินทางครั้งนี้สอนว่า เป้าหมายสูงสุดของชีวิตคือการหลุดพ้นจากความทุกข์ จงใช้ทุกวันที่เหลืออยู่เป็นเสบียงบุญเพื่อความสงบเย็นในปัจจุบันและอนาคต สิ่งเหล่านี้ได้ถูกตีความมาจากดวงดาว จะตรงมากตรงน้อยอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงพื้นชะตาของแต่ละท่านประกอบด้วย ขอให้ปี 2569 เป็นปีแห่งความหวังที่ก่อเกิดขึ้นเป็นความจริง และขอให้ชาวกันมีโชคดีสมดังตั้งใจทุกประการ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ